จากตลกคาเฟ่สู่เศรษฐีร้อยล้าน เจาะลึกชีวิตหม่ำแท่งโหน่งที่คุณอาจไม่เคยรู้ ฮ่าฮ่าสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียว แต่ผมพาเสียงหัวเราะของคนไทยทั้งประเทศมาด้วย ลองหลับตาแล้วนึกย้อนกลับไปครับ บ่ายวันเสาร์หรือช่วงค่ำวันพุธ หน้าจอทีวีสี่เหลี่ยมในบ้านคุณ มีเสียงหัวเราะ มีเสียงมุกตลกที่บางทีก็แป๊ก บางทีก็หาน้ำตาเล็ด มีเสียงแตรวงประดัดประดาดป้า ใช่แล้วครับ วันนี้เราจะมาคุยถึงปรากฏการณ์ที่ไม่ใช่แค่วงดนตรี ไม่ใช่แค่คณะตลก แต่มันคือสถาบันความฮาที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์บันเทิงไทย เรากำลังพูดถึงแก๊งสามช่าหม่ำ แท่ง และโหน่ง คุณอาจจะคิดว่าคุณรู้จักพวกเขาดี อ๋อ ก็ตลกไง แต่ผมจะพาคุณย้อนกลับไปดูตั้งแต่ยุคที่พวกเขายังต้องวิ่งเล่นตลกคาเฟ่คืนละสิบที่ ยุคที่คำว่าซูเปอร์สตาร์ยังห่างไกล การรวมตัวกันที่เหมือนพรหมลิขิต ดราม่าชีวิตจริงที่ขมขื่นกว่าในจอ และคำตอบว่าทำไมสามคนนี้ถึงเป็นตำนานที่ไม่มีใครแทนที่ได้ เตรียมน้ำ เตรียมขนมให้พร้อม เพราะวันนี้เราจะฮาและซึ้งไปกับตำนานที่ยังมีลมหายใจ แก๊งสามช่าครับ หนึ่ง. ยุคทองของตลกคาเฟ่ ก่อนจะมาเป็นแก๊งสามช่าที่ใส่สูทโกโก้ในทีวี เราต้องย้อนกลับไปในยุค เก้าสิบ ครับ ยุคที่ตลกคาเฟ่คือราชาแห่งยามค่ำคืน เด็กสมัยใหม่อาจจะนึกภาพไม่ออก สมัยนั้นกรุงเทพตอนกลางคืนคือสวรรค์ของเสียงหัวเราะครับ พระรามเก้าเพชรบุรีตัดใหม่ มีคาเฟ่เรียงรายเต็มไปหมด ดาราคาเฟ่ วิลล่าคาเฟ่ นักร้องร้องเพลงสองเพลง ตลกขึ้นหนึ่งคณะ สลับกันไปยันเช้า และในสมรภูมิคาเฟ่นี่แหละครับ คือโรงเรียนฝึกวิชาที่โหดหินที่สุด เพราะอะไร เพราะคนดูเขาเมาครับ คนดูเขากินเหล้าเขาคุยกัน ถ้าตลกไม่เจ๋งจริง เอาไม่อยู่ครับ โดนไล่ลงเวทีหรือโดนปารองเท้าใส่ได้ง่ายๆ ในยุคนั้นมีดาวรุ่งสามดวงกระจายตัวอยู่คนละทิศคนละทาง คนแรกเพชรทายวงคำเหลาหรือหม่ำ เด็กหนุ่มจากยโสธรที่หนีออกจากบ้านมาเสี่ยงโชค เคยเป็นเด็กยกของจนได้มาอยู่คณะเทพโพงาม ป๋าเทพนี่แหละครับ คือครูคนแรกๆของพี่หม่ำ สไตล์พี่หม่ำตอนนั้นคือตัวปู พูดอีสานหน้าตาซื่อๆ แต่ตบมุกคมกริบ คนที่สอง พงศักดิ์พงสุวรรณหรือเท่ง พระเอกลิเกเก่า คุณรู้ไหมครับว่าพื้นฐานลิเกนี่แหละ คืออาวุธลับของพี่เท่ง การด้นสด ไหวพริบ จังหวะรับส่ง พี่เท่งเก็บเวลมากับคณะชูศรีเชิญยิ้ม พี่เท่งคือตลกรูปหล่อที่เล่นได้ทุกบท และคนสุดท้าย ชูศักดิ์เอี่ยมสุข หรือโหน่ง ตอนนั้นโหน่งยังเป็นแค่ตัวประกอบ เป็นคนตีกลอง แบกฉาก อยู่ในคณะเป็ดเชิญยิ้ม ชื่อเดิมแกคือโหน่งเชิญยิ้มครับ ชีวิตลำบากมากต้องนอนในรถ ใครจะไปคิดว่าเด็กตีกลองคนนั้นจะกลายเป็นเศรษฐีบะหมี่ในวันนี้ สอง. จุดเริ่มต้นของจิ๊กซอว์ชิ้นแรก พี่ใหญ่หม่ำจ๊กมก โอเคครับ เรามาเจาะลึกที่พี่ใหญ่ของแก๊งกันก่อน พี่หม่ำจ๊กมก ถ้าเปรียบแก๊งสามช่าเป็นวงดนตรี พี่หม่ำคือวาทยากรหรือ conductor ครับ เขาคือคนที่คอยคุมจังหวะของรายการ จุดเปลี่ยนสำคัญคือ เมื่อเสี่ยตาปัญญาเรรันกุลมองเห็นแวว คุณปัญญานิตาถึงมากนะครับ แกดึงพี่หม่ำจากคาเฟ่มาลงจอแก้วในรายการชิงร้อยชิงล้านยุคแรก ๆ พี่หม่ำไม่ได้ฮาแบบโวยวาย แต่ความฮาของแกคือความหน้าตาย และความมั่วที่มั่นใจ โดยเฉพาะภาษาอังกฤษ มุกพวกนี้มันคลาสสิกมาก มันคือการล้อเลียนปมด้อยเรื่องภาษาของคนไทย แต่ทำออกมาให้ดูน่ารักและฮา แต่ด้านที่หลายคนอาจไม่รู้ พี่หม่ำคือคนบ้างานตัวพ่อครับ เบื้องหลังฉากฮา พี่หม่ำคือผู้กำกับหนังร้อยล้าน เป็นคนเขียนบท เป็นคนคิดแก๊ก เขาซีเรียสกับงานมาก เขาคือคนที่ยกระดับตลกคาเฟ่ให้กลายเป็นตลกอินเตอร์ จำหนังเรื่องบอดี้การ์ดหน้าเหลี่ยมได้ไหมครับ นั่นคือจุดพีคที่บอกว่าหม่ำจ๊กมก ไม่ใช่แค่ตลกข้างกายคุณปัญญาอีกต่อไป แต่เขาคือซูเปอร์สตาร์ที่แบกหนังทั้งเรื่องได้ด้วยตัวเอง และความลับอีกอย่าง พี่หม่ำคือ Family Man ที่รักเมียมากๆ ถึงจะชอบเล่นมุกเจ้าชู้ มุกเชียงราย มุกเด็กอ่าง แต่ชีวิตจริง พี่มดคือที่หนึ่งเสมอ หรือเพราะกลัวก็ไม่รู้นะครับ จิ๊กซอว์ชิ้นที่สอง พระเอกลิเก เท่งเถิดเทิง ต่อมาครับ คนที่เข้ามาเติมเต็มให้วงกลมนี้สมดุล พี่เท่งเถิดเทิง ถ้าพี่หม่ำคือวาทยากร พี่เท่งคือมือกีตาร์โซโล่ครับ พลิ้วไหว รวดเร็ว และแย่งซีนได้ตลอดเวลา พี่เท่งเข้ามาในชิงร้อยชิงล้านช่วงที่รายการต้องการความสดใหม่ และสิ่งที่พี่เท่งนำเข้ามาคือความเป็นลิเกครับ สังเกตดูนะครับ เวลาเล่นละครสามช่า พี่เท่งจะชอบร้องเพลงแปลง ชอบเล่นคำผวน ชอบเล่นบทพระเอกที่ดูเจ้าเล่ห์ ฉายาเท่งเถิดเทิง ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย แต่มันมาจากซิทคอมระดับตำนาน ระเบิดเถิดเทิง บทไอ้เท่ง นักเลงซอยเถิดเทิง ผมทรง skinhead เสื้อลายสก๊อต เดินกวนๆ มันกลายเป็นไอคอนของยุคนั้นไปเลย ความอัจฉริยะของพี่เท่งคือจังหวะครับ แกเป็นคนที่มีจังหวะนรกมาก เพื่อนกำลังจะเล่นมุก แกตัดบทบ้าง ขยี้บ้าง หรือเวลาแกอำพี่หม่ำเรื่องเชียงราย แกจะอำแบบหน้าตากวนประสาทสุดๆ และสิ่งที่ผมชอบที่สุดในตัวพี่เท่งคือ แกเป็นตัวแทนของผู้ชายธรรมดาที่ปากดี คือดูไม่มีพิษมีภัย แต่ปากจัด กัดเจ็บ และที่สำคัญ รักลูกรักเมียไม่แพ้พี่หม่ำ แม้จะมีข่าวคราวบ้างตามประสาผู้ชายลันล้า แต่สุดท้ายแกก็เลือกครอบครัว ชีวิตพี่เท่งคือหนังดราม่าชั้นดีนะครับ จากเด็กที่ปั่นสามล้อถีบที่สุโขทัย สู่นักแสดงตลกที่มีค่าตัวแพงที่สุดคนหนึ่งของไทย มันพิสูจน์คำว่า ความพยายามไม่เคยทรยศใครจริง ๆ จิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้าย ตัวป่วนโหน่งชาชาชา และจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้าย น้องเล็กที่มาทีหลังสุด แต่สร้างแรงสั่นสะเทือนได้มากที่สุด พี่โหน่งชาชาชา คุณรู้ไหมครับว่า ก่อนที่โหน่งจะมาเป็นสามช่า ตำแหน่งนี้เคยมีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนมาก่อน แต่พอดึงโหน่งเข้ามา เคมีมันระเบิดตูม พี่โหน่งคือมือกลองจอมบ้าพลังครับ แกเข้ามารับบทบาทตัวโดนและตัวบ้า แรก ๆ พี่โหน่งเข้ามาด้วย character เด็กพี่หม่ำ แต่จุดที่ทำให้แกแจ้งเกิดจริง ๆ คือความกล้าเล่นเจ็บตัวและการแปลงร่าง ไม่มีตลกคนไหนในไทยที่แต่งตัวได้อุบาทว์และฮาเท่าพี่โหน่งอีกแล้ว แต่งหญิง แต่งเงาะป่า แต่งเป็นสัตว์ประหลาดแกเอาหมด มุกในตำนานของพี่โหน่งคืออะไรครับฮะโหน่งมาแวว และมุกเกือบ ห้าร้อย เล่นเป็นตัวประกอบค่าตัวน้อย แกเอาปมด้อยของตัวเองมาขยี้จนคนดูเอ็นดู และจุดเปลี่ยนชีวิตแกที่น่าทึ่งคือร่างกายครับ จากโหน่งผอมแห้ง สู่โหน่งเจ้าเนื้อที่ดูน่ากอด และตอนนี้กลายเป็นโหน่งผอมเพรียวบ้างไม่เพรียวบ้างอีกครั้ง พี่โหน่งคือตัวอย่างของการรู้จักเก็บออมและต่อยอดครับ ธุรกิจบะหมี่โหน่งนี่คือแลนด์มาร์คของนครนายกไปแล้ว แกพิสูจน์ให้เห็นว่าตลกไม่ใช่แค่อาชีพเต้นกินรำกิน แต่เป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จได้ สาม. เคมีที่ลงตัว ทีนี้คำถามสำคัญคือทำไมต้องเป็น สาม คนนี้ทำไมไม่ใช่หม่ำเท่งแจ๊สหรือหม่ำเท่งโกตีคำตอบคือ สมดุลแห่งอำนาจ balance of power ครับ ลองสังเกตดูนะครับ ในละครสามช่าจะมีโครงสร้างที่ชัดเจนมาก พี่หม่ำเท่ากับ the boss ผู้มีอำนาจสั่งการได้ แต่ชอบโดนลูกน้องกบฏ พี่เท่งเท่ากับ the brain คนฉลาดแกมโกง เอาตัวรอดเก่ง และชอบยุให้บอสกับน้องเล็กตีกัน พี่โหน่งเท่ากับ the muscle น้องเล็กกำลังเยอะ สติสตังไม่ค่อยดี พร้อมจะทำตามคำสั่งพี่ๆ แต่บางทีก็ทำพังจนฮา มันเหมือนกับทฤษฎีการตลกสากลเลยครับ แต่สามช่าเอามาปรับเป็นแบบไทยๆ พี่เท่งชอบแกล้งพี่โหน่ง พี่โหน่งชอบฟ้องพี่หม่ำ พี่หม่ำชอบโดนพี่เท่งอำเรื่องส่วนตัว และที่สำคัญที่สุด พวกเขารักกันจริง ๆ ครับ สายตาที่พวกเขามองกันเวลาเล่นพลาด หรือเวลาหลุดขำกันเองบนเวที มันคือสายตาของพี่น้องที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกัน มันเฟกไม่ได้ครับ คนดูสัมผัสได้ ดราม่ามรสุมและการก้าวผ่าน แต่ชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบตลอด สามสิบ ปีนะครับ แก๊งสามช่าเจอมรสุมหนักๆมาเยอะ พี่หม่ำเคยโดนกระแสเรื่องเล่นมุกหยาบคายเกินไป หรือช่วงหนึ่งที่มีข่าวเรื่องปัญหาสุขภาพ จนหลายคนเป็นห่วงว่าแกจะวางมือ ใช่ครับ พี่หม่ำมีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับไวรัสตับอักเสบบี ซึ่งเป็นโรคทางพันธุกรรม และมีความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งตับในอนาคต อย่างไรก็ตาม ล่าสุดเขายืนยันว่าได้ดูแลสุขภาพอย่างเต็มที่ และอาการโดยรวมยังแข็งแรงดี พี่เท่ง ดราม่าครอบครัวที่หนักหน่วง จนต้องหายหน้าหายตาไปพักใหญ่ แต่สุดท้ายแกก็ใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหว และกลับมาได้อย่างสง่างาม ดราม่าครอบครัวของพี่เท่งที่หนักหน่วง คือข่าวที่ภรรยา มาลาพงสุวรรณโพสต์แฉเรื่องความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนอื่น ซึ่งส่งผลกระทบต่อครอบครัว พี่โหน่ง เรื่องลูกชายที่เคยเป็นข่าวใหญ่โต เรื่องอุบัติเหตุ ซึ่งคนเป็นพ่ออย่างพี่โหน่งต้องแบกรับความกดดันมหาศาล ลูกชายของโหน่งชาชาชา ชื่อเดียกิตติภูมิเอี่ยมสุข เคยประสบอุบัติเหตุรถชนร้ายแรง เมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันสิบเจ็ด ที่จังหวัดปทุมธานี โดยขับรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ชนกับรถของวิศวกรท่านหนึ่ง ทำให้คู่กรณีเสียชีวิตคาที่ ส่วนเดียได้รับบาดเจ็บ และต่อมาครอบครัวโหน่งได้รับผิดชอบค่าเสียหาย และช่วยเหลือทางด้านงานศพ พร้อมทั้งเดียเข้ารับทราบข้อกล่าวหา ขับรถเร็วเกินกำหนด และประมาททำให้ผู้อื่นเสียชีวิต แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาผ่านมันมาได้ คือความเป็นมืออาชีพครับ ไม่ว่าหลังเวทีเขาจะร้องไห้หนักแค่ไหน แต่พอไฟสปอตไลท์ส่องหน้า เสียงเพลงสามช่าดังขึ้น พวกเขาต้องยิ้ม ต้องเต้น ต้องทำให้เราหัวเราะ นี่แหละครับ คือความเสียสละของอาชีพตลก สี่. บทสรุป ตำนานที่ไม่มีวันตาย ช่วงเวลาพีคและละครสามช่า ช่วงที่พีคที่สุดของแก๊งสามช่า ช่วงยุค สองพัน ครับ รายการชิงร้อยชิงล้าน เรตติ้งถล่มทลาย โดยเฉพาะช่วงละครสามช่าที่คนทั้งประเทศต้องรอดู ความเจ๋งของละครสามช่าคือ บทมีไว้แค่เป็น guideline ครับ ที่เหลือคือสดล้วนๆ เราจะได้เห็นพี่หม่ำหลุดขำจนพูดไม่ออก เห็นพี่เท่งพยายามกลั้นขำจนหน้าแดง และเห็นพี่โหน่งเล่นมุกที่ไม่มีใครเตรียมมาก่อน จนแขกรับเชิญทำตัวไม่ถูก และที่สำคัญพวกเขายังมีเพลงเป็นของตัวเองด้วยนะครับ เพลงกินตับ ออดแอด เอาหูหนี เพลงพวกนี้กลายเป็นเพลงฮิตทั่วบ้านทั่วเมือง เปิดกันทุกเทศกาลสงกรานต์ ความผูกพันที่มากกว่าเพื่อนร่วมงาน ภายใต้เสียงหัวเราะ สิ่งที่ทำให้แก๊งสามช่ายืนหยัดมาได้ยาวนานขนาดนี้ คือความเป็นพี่น้องครับ พวกเขาร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาเกินกว่าครึ่งชีวิต เห็นไส้เห็นพุงกันหมด พี่หม่ำดูแลน้องๆเหมือนคนในครอบครัว พี่เท่งพี่โหน่งก็ให้ความเคารพพี่หม่ำเหมือนพ่อคนหนึ่ง แม้จะชอบเล่นหัวกันบนเวทีก็ตาม เราเคยเห็นช่วงเวลาที่พวกเขาท้อ หรือมีดราม่าชีวิตส่วนตัว เราจะเห็นอีกสองคนคอย support เสมอ อย่างตอนที่พี่โหน่งมีปัญหาเรื่องลูก หรือตอนที่พี่หม่ำป่วย เราจะเห็นความห่วงใยที่ส่งถึงการผ่านสื่อ หรือแม้แต่การแซวกันบนเวทีเพื่อให้กำลังใจ และที่น่าประทับใจคือ พวกเขาปั้นน้องๆรุ่นใหม่ขึ้นมาด้วยครับ อย่างตุ๊กกี้ ส้มเช้ง พันพลุแตกทำให้ตระกูลสามช่ามันใหญ่ขึ้นและแข็งแรงขึ้น แต่ศูนย์กลางของจักรวาลนี้ก็ยังคงเป็นหม่ำเท่งโหน่งอยู่ดี ทำไมพวกเขาคือตำนาน ในโลกยุคปัจจุบันที่เทรนด์เปลี่ยนไปไวมาก มียูทูบเบอร์หน้าใหม่ มีตลก TikTok เกิดขึ้นทุกวัน แต่ทำไมแก๊งสามช่าถึงยังเป็นที่หนึ่ง คำตอบง่ายๆครับ เพราะพวกเขาคือ original พวกเขาคือตลกธรรมชาติที่ไม่ต้องพยายามขำ ความตลกของพวกเขาฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ อยู่ในลมหายใจ พวกเขาทำให้เราหัวเราะได้ในวันที่เราเครียดที่สุด พวกเขาเป็นเพื่อนแก้เหงาให้กับคนไทยมาหลาย generation ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายมาจนถึงรุ่นหลาน วันนี้แม้รายการทีวีอาจจะลดบทบาทลงไปบ้าง แต่พวกเขาก็ยังปรับตัวมาอยู่ในโลกออนไลน์ มีรายการ YouTube ของตัวเอง แยกย้ายกันไปเติบโต แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่หม่ำเท่งโหน่งมารวมตัวกัน เมื่อนั้นความฮาระดับตำนานก็จะบังเกิดเสมอ ทุกวันนี้ถึงแม้รายการชิงร้อยชิงล้านจะปรับเปลี่ยนรูปแบบไป ยุคสมัยของสื่อเปลี่ยนไปเป็นออนไลน์ มรดกที่พวกเขาทิ้งไว้ไม่ใช่แค่คลิปวิดีโอเก่าๆ แต่มันคือมาตรฐานของวงการตลกไทยครับ พวกเขาทำให้รู้ว่าตลกไม่ใช่ตัวประกอบ แต่ตลกคือพระเอกได้ ในอนาคตอาจจะมีแก๊งตลกรุ่นใหม่เกิดขึ้นมา แต่ผมกล้าพูดได้เต็มปากเลยว่า จะไม่มีใครมาแทนที่หม่ำเท่งโหน่งได้อย่างสมบูรณ์แบบ เพราะพวกเขาไม่ใช่แค่คณะตลก แต่พวกเขาคือเพื่อนที่เติบโตมาพร้อมกับพวกเรา คือคนในครอบครัวที่เราเห็นหน้าทุกสัปดาห์ ถ้าวันนี้คุณเครียด คุณเหนื่อย ลองกลับไปเปิดคลิปเก่าๆของพวกเขาดูสิครับ ผมเชื่อว่าเสียงหัวเราะเหล่านั้นยังคงทำหน้าที่เยียวยาหัวใจเราได้เสมอ เหมือนวันแรกที่เราได้ดู สำหรับวันนี้ขอบคุณตำนานที่ยังมีลมหายใจ แก๊งสามช่าขอบคุณครับ